สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กับครูโบคนเดิมนะคะ โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ของเราเนี่ย เรายังเรียนอยู่ในบทที่ 1 นั่นก็คือเรื่องสถิติ 2 นะคะ ในเรื่องสถิติ2เนี่ยนะคะ เราจะมีเรื่องย่อยด้วยกัน 4 เรื่อง แต่เราเรียนผ่านไปแล้ว 3 เรื่อง เราจะเหลือในเรื่องของค่ากลางของข้อมูลนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นค่ากลางของข้อมูลนะคะ คุณครูจะขอทบทวนในเรื่องที่เราเรียนผ่านมา นั่นก็คือ แผนภาพจุด แผนภาพต้นใบและฮิสโตแกรมนะคะ ดังนั้นเราไปเรียนกันได้เลยค่ะ
ค่ะ นักเรียนมาเรียนบทที่ 1 เรื่องสถิติ2นะคะ เรื่องสถิติ2เนี่ยเราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด 4 เรื่องนะคะ นั่นก็คือแผนภาพจุด แผนภาพต้นใบ ฮิสโตแกรม และค่ากลางของข้อมูลนะคะ โดยเรื่องแผนภาพจุด แผนภาพต้นใบและฮิสโตแกรมเนี่ยเราเรียนผ่านไปแล้วนะคะ เราจะเหลือในเรื่องของค่ากลางของข้อมูลนั่นเอง ดังนั้นก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องค่ากลางของข้อมูลนะคะ คุณครูจะขอทบทวนเรื่องแผนภาพจุด แผนภาพต้นใบและฮิสโตแกรมอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาดูความหมายของสถิติก่อนนะคะ สถิติเป็นศาสตร์และศิลป์ของการเรียนรู้จากข้อมูล ประกอบด้วยกระบวนการที่สำคัญได้แก่ การเก็บรวบรวมข้อมูล การจัดการข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การแปลความหมายผลลัพธ์ และสุดท้ายการนำเสนอข้อมูลนะคะ ทีนี้ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพและข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ โดยข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่อธิบายลักษณะประเภทหรือคุณสมบัติในเชิงคุณภาพ เช่น เพศ หมายเลขโทรศัพท์ วิชา ยี่ห้อ ภาษานะคะ ส่วนข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขใช้แสดงปริมาณ สามารถนำไปคำนวณหรือเปรียบเทียบได้ เช่น อายุ น้ำหนัก ความสูง และคะแนนสอบเป็นต้นนะคะ ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลเนี่ย เราจะนำเสนอข้อมูลในบทนี้เราจะใช้การนำเสนอข้อมูลแบบแผนภาพจุด แผนภาพต้นใบและฮิสโตแกรมนะคะ เราไปทบทวนความรู้กันอีกรอบกันเลยนะคะ
มาดูการนำเสนอข้อมูลแบบแผนภาพจุดนะคะ การนำเสนอข้อมูลแบบแผนภาพจุดเนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ โดยการนำเสนอข้อมูลเนี่ยทำได้โดยไม่ยากนะคะ เราจะเขียนจุดแทนข้อมูลแต่ละตัวนะคะ ไว้เหนือเส้นในแนวนอนที่มีสเกลให้ตรงกับตำแหน่งที่แสดงค่าของข้อมูลนั้นนะคะ อย่างเช่น ครูมีตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลโดยแผนภาพจุด โดยครูมีข้อมูลต่อไปนี้ ครูมีคะแนนข้อมูลคะแนนสอบระหว่างภาคเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ห้อง 1 จำนวน 30 คนเป็นดังนี้นะคะ ทีนี้ครูจะนำข้อมูลเหล่านี้มาจัดเรียงหรือนำเสนอข้อมูลในรูปแบบการนำเสนอข้อมูลแบบแผนภาพจุด อันดับแรกเนี่ย ครูขีดเส้นเขียนเส้นในแนวนอนกำหนดสเกลเป็นช่วงช่วงละเท่าๆกันพร้อมทั้งกำหนดชื่อเพื่อให้ทราบว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับสิ่งใดนะคะทีเนี้ยครูก็ขีดเส้นครูทำการขีดเส้นเลย ขีดเส้นในแนวนอน ขีดเส้นลงมาใช่ไหมคะทีนี้ครูก็แบ่งสเกลเป็นช่วงช่วงละเท่าๆกันครูเริ่มจาก0มา2แล้วก็4แล้วก็6แต่ละช่วงของครูเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละ2ใช่ไหมคะทีนี้ครูก็ระบุด้านล่างว่า ข้อมูลต่อไปนี้เนี่ยเป็นข้อมูลคะแนนสอบระหว่างภาคเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ใช่ไหมคะทีนี้เมื่อครูขีดเส้นได้แล้วครูก็นำข้อมูลที่ครูมีนั่นก็คือคะแนนสอบของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ห้องเนี้ย30คนเนี่ยครูก็มาดูว่า คนแรกเนี่ยเขาสอบได้20คะแนนใช่ไหมคะครูก็มาดูช่วงในแนว นอนที่เหนือเส้นในแนวนอนขึ้นไปครูก็เติมจุด1จุดแทนคะแนนสอบของนักเรียนคนที่1ที่สอบได้20คะแนนเป็นดังนี้นะคะแผนภาพจุดยากไหมคะไม่ยากเนาะเมื่อเราได้แผนภาพจุดออกมาแล้วเราก็จะสามารถตอบได้ว่าข้อมูลชุดนี้ น้อยสุดเป็นเท่าใดมากสุดเป็นเท่าใดเราก็จะเห็นภาพรวมของข้อมูลใช่ไหมคะความถี่ของข้อมูลจะอยู่ในช่วงใดนั่นก็คือ18ใช่ไหมคะคนที่สอบได้18คะแนนมีอยู่ประมาณ5คนใช่ไหมเอ่ย ทีนี้นอกจากแผนภาพจุดแล้วเรามาดูการนำเสนอข้อมูลการนำเสนอข้อมูลแบบแผนภาพต้นใบนะคะการนำเสนอข้อมูลแบบแผนภาพต้นใบเนี่ยก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณอีกรูปแบบหนึ่งนะคะโดย การนำเสนอข้อมูลแบบแผนภาพต้นใบนี้นะคะเรานำข้อมูลเนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนเราจะเรียกในส่วนที่เป็นส่วนของลำต้นและส่วนที่เป็นใบนะคะโดยในที่นี้นะคะส่วนใบเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่อยู่ทางขวาสุดส่วนตัวเลขที่เหลือเนี่ยจะเป็นส่วนของลำต้นนะคะมาดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะครูมีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่ง พิจารณาข้อมูลน้ำหนักเป็นกิโลกรัมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2จำนวน20คนดังต่อไปนี้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เนี่ยเมื่อครูสำรวจออกมาแล้วจะได้น้ำหนักของแต่ละคนเป็นดังนี้ใช่ไหมคะครูนำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมานำเสนอในรูปของแผนภาพต้นใบเมื่อกี้ครูบอกไปว่าเราจะแบ่งข้อมูลออกเป็น2ส่วนใช่ไหมคะส่วนที่เป็นลำต้นและส่วนที่เป็นใบนักเรียนก็เขียนไปเลยต้น และก็ใบ ทีนี้เมื่อนักเรียนเขียนส่วนที่เป็นต้นแล้วนะคะและส่วนที่เป็นใบแล้วนักเรียนก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาใส่ลงเมื่อกี้ครูบอกว่า ตัวเลขที่อยู่ทางขวาสุดเนี่ย ตัวเลขที่อยู่ทางขวาสุดเนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นใบและตัวเลขที่เหลือจะเป็นส่วนที่เป็นลำต้นใช่ไหมคะครูก็เขียนเลยอันดับแรกครูดูก่อนข้อมูลน้อยสุดของครูเป็นเท่าไหร่น้ำหนักน้อยสุดเนี่ยหนักเท่าไหร่คะ39คะแนนหนักมากที่สุดหนักเท่าไหร่คะหนัก72ใช่ไหมคะงั้นครูเขียนส่วนที่เป็นลำต้นเริ่มต้นจาก3ละกันนะคะ3 4 5 6 และก็ 7 ใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูก็มาดูนะคะ ครูก็ดู 39ส่วนที่เป็นใบครูก็เขียน 9 ใช่ไหมคะ ครูขอเขียนเลยนะ ก็จะมี 41 41 49 1 8 6 3 1 4 5 6 นะคะ แล้วก็ 5 ก็จะมี 51 52 57 59 57 แล้วก็ 52 ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี 60 กับ 72 ใช่ไหมเอ่ย ทีนี้ก็จะบอกได้ว่าสัญลักษณ์ เราก็จะต้องเขียนระบุด้านล่างให้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์ 5 แล้วก็ขีด2เนี่ย เราจะหมายถึง 52 กิโลกรัมใช่ไหมคะ นักเรียนจะดูเราจะแบ่งเป็นส่วนที่เป็นของ ในส่วนที่เป็น ลำต้น และส่วนที่เป็น ใบใช่ไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ ทีนี้เมื่อเราเขียนแบบนี้แล้ว โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะนิยมเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก นักเรียนมาดูในหนังสือหน้า 21 นะคะ เขาจัดเรียงข้อมูลให้เราเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ เห็นไหมคะ น้ำหนักน้อยสุดจะเป็น 39 กิโลกรัม ส่วนน้ำหนักมากสุดก็จะเป็น 72 กิโลกรัม ใช่ไหมคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะหนักอยู่ในช่วงของ 41 กิโลกรัมจนถึง 49 กิโลกรัม ใช่ไหมคะ ช่วงนี้น้ำหนักโดยเฉลี่ยของ ภาพรวมของห้องแล้วจะอยู่ประมาณเรื่องที่ 3 นะคะ การนำเสนอข้อมูลแบบฮิสโตแกรมนะคะ การนำเสนอข้อมูลแบบฮิสโตแกรมเนี่ยก็จะแตกต่างไปจากการนำเสนอข้อมูลแบบแผนภาพจุดและแผนภาพต้นใบนะคะ โดยการนำเสนอข้อมูลแบบฮิสโตแกรมเนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่นิยมใช้นะคะ เพื่อช่วยให้เราเห็นลักษณะการกระจายของข้อมูลเช่นเดียวกันนะคะ การนำเสนอข้อมูลแบบแผนภูมิแบบฮิสโตแกรมเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับแผนภูมิแท่งนะคะ แต่การนำเสนอข้อมูลแบบฮิสโตแกรมเนี่ยจะใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยแสดงความถี่หรือความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลเชิงปริมาณในแต่ละช่วง ในขณะที่แผนภูมิแท่งเนี่ยนะคะ จะใช้สำหรับข้อมูลเชิงคุณภาพ แล้วก็ใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยแสดงปริมาณของข้อมูลซึ่งมีเพียงค่าเดียวนะคะ โดยการสร้าง ฮิสโตแกรมเนี่ยนะคะ นักเรียนสามารถทำได้ดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนจะแบ่งข้อมูลออกเป็นช่วง ช่วงละเท่าๆกัน ในกรณีของข้อมูลเชิงปริมาณแบบไม่ต่อเนื่องนะคะ ที่มีจำนวนไม่มากเนี่ย เราใช้ข้อมูลแต่ละตัวในการสร้างได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องแบ่งเป็นช่วงก็ได้นะคะ 2. นับจำนวนข้อมูลแต่ละตัวในแต่ละช่วงนะคะจำนวนดังกล่าวเนี่ยจะเป็นความถี่ของข้อมูลในช่วงนั้น แล้วสร้างตารางระบุความถี่ของข้อมูลในช่วงนั้นๆ ซึ่งเราก็จะเรียกว่าตารางแจกแจงความถี่นั่นเองนะคะ 3. เขียนแสดงค่าของข้อมูลหรือจุดปลายของช่วงบนแกนนอน แล้วเขียนแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากบนตำแหน่งที่แสดงค่าของข้อมูลนะคะ โดยให้ความสูงของแท่งเนี่ยเท่ากับความถี่หรือเปอร์เซ็นต์ของความถี่นะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างการสร้าง ครูจะพิจารณาผลการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์จำนวน 10 ข้อนะคะ ของนักเรียนห้องหนึ่งเนี่ยจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกเป็นดังนี้นะคะ จะมี 5 มี 4 มี 7 มี 8 มี 5 และก็ 9 นะคะ ไปจนถึง 3 เห็นไหมเอ่ย ตั้งแต่ข้อมูลเริ่มต้น ตรงนี้ไปจนถึงข้อมูลสุดท้ายนั่นก็คือ 3 ใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อครูมีข้อมูลต่อไปนี้แล้ว ครูจะนำข้อมูลมาสร้างเป็นตารางแจกแจงความถี่ของจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกดังนี้นะคะ นักเรียนมาดู 3 ก่อน สีชมพูนักเรียนเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ นักเรียนที่ตอบ ถูกจำนวน 3 ข้อเนี่ยมีอยู่ 1 คน 2 คน 3 คนและ 4 คนใช่ไหมคะ ดังนั้นในตารางแจกแจงความถี่จำนวนข้อที่ตอบถูก 3 ข้อมีความถี่เป็น 4 ใช่ไหมคะ ทีนี้ นักเรียนมาดู 4 บ้าง ตอบถูกจำนวน 4 ข้อมีอยู่กี่คน 1 2 3 4 ดังนั้นตารางแจกแจงความถี่จำนวนข้อที่ตอบถูก 4 ข้อเนี่ยก็จะมีความถี่เป็น 4 ใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนนำข้อมูลมาสร้างเป็นตารางแจกแจงความถี่เรียบร้อยแล้วนั้น นักเรียนก็จะนำข้อมูล ดังกล่าวเนี่ยมาเขียนแสดงจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกบนแกนนอน เห็นไหมคะ จำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกเนี่ยแสดงบนแกนนอนและเขียนแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยแสดงความถี่ของข้อมูลที่นักเรียนตอบถูกเนี่ย เห็นไหมคะ ความถี่จะอยู่ในเส้นในแนวตั้งตรงนี้ ส่วนแนวนอนเนี่ยจะเป็นจำนวนข้อที่นักเรียนตอบถูกใช่ไหมคะ เราก็จะนำเสนอข้อมูลแบบฮิสโตแกรมดังนี้ นักเรียนดู พอเรานำเสนอข้อมูลแบบนี้นักเรียนสังเกตได้ไหมคะ ข้อมูลจะอยู่ใน ลักษณะที่ไล่เลี่ยกันเลยใช่ไหมคะ ข้อมูลที่เราได้